เอกลักษณ์เฉพาะตัวคือมีความเหนียว
เหนียวเหนียวจัดเลยเหนียวกว่ามูซังคิงเลยคิดดูจ้ะ
ครับ โอ้ครับ ทุเรียน
ศูนย์ถึงร้อย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่บ้านเหมืองแร่ลาบูตำบล
ปะแต้
ปะแต
อำเภอยะหา
อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ
จังหวัดยะลา
อ่า หลายๆท่านคงจะได้ยินชื่อเสียงนะครับของทุเรียนทองลาบูกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าที่ผมมาวันนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยน้อยมากนะครับก็เลยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมสำหรับ ทุเรียนพันธุ์ทองลาบูนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาของทุเรียนสายพันธุ์นี้ มันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของนะครับก็คือพี่สุวรรณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่สุวรรณครับช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าทุเรียนทองลาบูต้นนี้ครับอันนี้คือต้นจริงๆเลยนะครับต้นแม่เลยนะครับ
ครับผม
อ่าตั้งแต่เดิมนะครับว่า ต้นแม่ต้นนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับพี่สุวรรณครับ
เดิม คุณพ่อได้เมล็ดทุเรียนป่า มาปลูกครับต้นแม่ของต้นนี้ มันอยู่ที่ทางขึ้น ทางขึ้นมาเลเซีย
ครับทางขึ้นมาเลเซียครับ
อ่า
คุณพ่อของพี่สุวรรณก็เอามาปลูกไว้เมื่อประมาณสักกี่ปีที่แล้วครับพี่สุวรรณ
ประมาณห้าสิบ
อ่าประมาณห้าสิบปีนะครับต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากนะครับเพื่อนๆต้นใหญ่มากห้าสิบปีแล้วทีนี้เนี่ยทุเรียนทองลาบูเนี่ยพี่สุวรรณมีจุดเด่นกว่าทุเรียนแบบหมอนทองอะไรทั่วไปมันมีจุดเด่นยังไงครับพี่สุวรรณ
ห้าสิบ เหนียว
เหนียวเหนียวมากไหมครับ
ครับเหนียวมาก
อ่าเหนียว
เหนียวหวานมันแล้วก็กลิ่นมีกลิ่นเฉพาะตัวครับ
อ่ามีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ว่าหลงไหลในเรื่องของทุเรียนเนี่ย
กลิ่น
ทองลาบูก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีกลิ่นไม่เหมือนกันเหมือนพวกหนามดำอะไรพวกนี้ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
กลิ่นมันกลิ่นมันเหมือนกับช็อกโกแลตไหม
ครับ อืม
อ่าประวัติเดิมมัน ชื่อไอ้ขี้เล็กนี่นี่นี่ต้นขี้เล็กนี่
อ๋อก็คือทองลาบูชื่อเดิมชื่อชื่อขี้เหล็ก
เขาเรียกไอ้ต้น ใช่
อ่า
ถึง ผมมาเปลี่ยนชื่อมาตอนที่ว่าผมเริ่มเริ่มเข้ามาบริหารจัดการครับ
อ๋อ
แต่ก่อนพ่อแม่ดูแลอยู่ตอนที่เอาไป
เม็ดที่เอาเสียบนี่คือเม็ดมันเองใช่ไหมคะหรือว่า
โยดครับผมเอาโยดไป
อ่าครับ
ผมลงทุนขึ้นไปเอาโยดมันมันเหลืองตั้งต้นเลยมันจะตาย
ครับถึงถึงหลักษาหายเผื่อครับ
มัน เขา พอทากทากทากเอาตัวมันออกไอ้ตัวเท่าๆนี้
โอ้แม่งมันใช่ครับไปอืม
ครับ ตัว มันกิน มันกินโรบด้วย
อ่าครับครับ
มันมันตัดท่อน้ำเลี้ยงพออยู่ๆมามันแตกแตกไอ้นี่ขึ้นมาผมก็ดีใจเลยเพราะว่าถ้าสมมติไอ้นุอ่าอ่าอ่า
อืม ไหนตอนนี้ตายหนูยังเหลืออ่าครับเหลือ
ผมดีใจเลยว่าอ่าไม่พือเลยแต่ว่าก็เราอุ่นใจแล้วเราเอาโยดไปฝากเขาไว้เลย
อืม ครับ ครับ
พอผมมั่นใจเลยว่าอืม
อืม
ผมเคยพูดกับกับคนเยอะแยะเขาไม่สนใจเขาว่าอืมเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อืม
ผมว่าเดี๋ยวผม ผมจะจะทำทุเรียนสายพันธุ์ไหมขึ้นมาสักพันพอเรารู้อยู่ในออกเลยจะไม่ละแต่ว่า
อ่า อืมอืมอืม
เราไม่มีช่องทางเราไม่รู้
อืมถึงคนคนก็ว่าเผื่อคนก็ว่าเผื่อ
อืม
คนเขาเขาเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้เราเรียน ที่จะดังจะไม่หรอมันเป็นไปไม่ได้เขาไม่เชื่อ
อืม อืมแต่เป็นไปแล้วนี่เป็นไปแล้ว
ใช่
ซึ่งปกติขายโยกิโลเท่าไหร่ครับ
ที่เขาเอาไปขายก็สองไอ้ห้าร้อยห้าครับ
ครับอืมซึ่งเราต้องตัดเผื่อพี่ตะวัน
ผมขึ้นครับขึ้น
ครับ
ขึ้นขึ้นตรง
ปอทุเรียนบานส่วนใหญ่นี่ก็ว่ามันตัดไม่ได้ตั้งแต่พี่ตะวันพี่ตะวันมีความคิดเห็นมันเผื่อมันครับต้องรอให้มันล้นหรือว่าขึ้นไปตัดได้
ใช่ใช่ ถ้าว่ารวงเริ่มรวงลูกแรกผมก็เริ่มขึ้นเลย
อ่า อ๋อครับ
เริ่มขึ้นแล้วก็ ขึ้นขึ้นเลือกเลือกตัดเลยครับ
ครับ ให้ล้นก่อนสักลูกอืมอืม
แสดงว่าก็บ่มสุกเหมือนกันเพอบางคนบอกว่าบ่มไม่สุก
อุ้ย
เรียนบานนะ
สุก
อืม
ตัวนู้น พันนี่ตัวนู้นตอนนู้น
อ๋ออนุพันธ์พันธุ์ไหนอะเนาะ
เหมือนกันแต่ว่า
อ๋อครับ
เหนือคนละแนว
อ๋ออนุมีชื่อไหมมีชื่อไหม
ผมตั้งชื่อองค์ทองคำครับ
อืมครับ
ก็เขามาเอาโยชน์ไปสองเที่ยวแล้วกัน
อืม
แต่ว่าคนแถวนี้เขายังไม่สนใจนะ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับทุเรียนทองลาบูแล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆอีกนะครับที่ว่าพี่สุวรรณได้เพาะไว้นะครับหากสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ไหนครับพี่สุวรรณ
ศูนย์หกสาม ห้าเจ็ดเก้า สามหกสองแปด
โปรดติดตามครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจ
ให้ช่องทุเรียนศูนย์ถึงร้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย้